สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ ก่อนจะไปดูคลิปการสุ่ม capheny แต่อย่างใดฮะ เดี๋ยวขอขายของ hard sell ก่อนเลยครับ ก็คือตอนนี้ทางช่องเราเนี่ยมีกิจกรรมให้ Subscriber นะครับ ร่วมสนุก อันดับแรกครับ คุณเข้าไป Subscribe ที่ช่อง YouTube ก่อนเนาะของช่อง YouTube Gor Or For นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยให้คุณดูในวิดีโอล่าสุดของช่องเนี่ยครับ มันจะมีตัวลิงก์ตอบ ลิงก์ทำแบบสอบถามนะครับ อ่า ให้คุณเข้าไปคลิกลิงก์ได้เลย พอคลิกลิงก์แล้วเนี่ย คุณมาตอบคำถามนะครับ ก็คือเขาจะถามชื่อโปรไฟล์ YouTube ของคุณ ไลน์ ไอ ดี เบอร์โทรศัพท์นะครับ คือจะใช้ในกรณีที่ถ้าคุณเป็นผู้โชคดีนะครับ ผมจะได้ติดต่อไปตามเบอร์โทรศัพท์หรือ ไลน์ ไอ ดี นี้นะ เพื่อขอ Open ไอ ดี ในการเติมเงินให้นะ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้โชคดีนะครับ ชื่อเล่นหน่อย เพราะเวลาผมโทรไปจะได้รู้ว่า เออ คุณชื่ออะไร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญครับ ก็คือรูปเนาะ ให้แคปโปรไฟล์หน้าหน้าช่องของของผมเนี่ยครับ นะ นี่ แล้วก็ดูว่าแบบคือผมอยากดูว่าคุณเป็น
สวัสดีครับทุกคน อยู่
Subscriber หรือเปล่านะครับ เนี่ย แค่ตอบแบบสอบถามแค่นี้นะครับ แล้วก็รอครับ ให้ครบ หนึ่งพัน Subscriber เดี๋ยวผมจะจับผู้โชคดีนะครับ พอครบ หนึ่งพัน เนี่ย ผมขอระยะเวลาประมาณ หนึ่ง อาทิตย์เนาะ เพื่อที่มาโปรโมทว่า เออ เราถึงแล้ว ให้คนมาร่วมสนุกกันให้เต็มที่ แล้วก็พอ หนึ่ง อาทิตย์เนี่ย เดี๋ยวจะตัดเพื่อไปจับของรางวัลนะครับ เอาละฮะ ถ้าเกิดว่าเข้าใจแล้วก็ไปรับชมคลิปการสุ่ม capheny กันได้เลยครับ สวัสดีครับ อ่ะ เราก็มาสู่อยู่ใน part การสุ่มนะครับ skin เนี่ยครับ ก็คือราคาเต็มเนี่ย เจ็ดร้อยสิบ คูปองนะฮะ เป็น skin ของ capheny นะ เป็นแบบว่าแนว เขาเรียกว่าอะไรอะ ดัมเมเยอร์ ขบวนพาเหรดนะครับ โอเค ก็ราคาเต็มคือ เจ็ดร้อยสิบ คูปองนะครับ แล้วก็เป็นการสุ่มส่วนลด สาม ครั้งนะครับ ลดสูงสุด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะฉะนั้นแค่ เจ็ด คูปอง เดี๋ยวเราจะใช้แค่ประมาณ เจ็ด คูปองในการซื้อสบายๆนะครับ โอเค ไปสุ่มกันเลยครับ โอ้โห สาธุ สาธุนะ สาธุ กดสุ่มครั้งแรกไปกันเลยว่าจะได้กี่คูปองนะครับ อ่า ลืมไม่ต้องแสดงอีกฮะ สิบห้า คูปองเหงาๆไปฮะ ดูทรงแล้ว แล้วก็ครั้งที่สองเนี่ยเราใช้ เก้า คูปองนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ตอนตัดต่อว่าใช้ทั้งหมดกี่คูปอง โอ้โห ครั้งที่สองขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ดูทรงแล้ว ไอ ดี ผมคือลด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ ครั้งที่สามใช้อีก สิบเก้า คูปองนะครับ เจ็ด คูปอง เดี๋ยวเราจะใช้แค่ประมาณ เจ็ด คูปองในการซื้อสบายๆนะครับ โอ้โห เศร้าหนักฮะ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน โห มันเอาเรื่องอยู่นะ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด คูปองบวกกับ ยี่สิบเจ็ด โอ้โห ห้าร้อยยี่สิบ อยู่เด้อ อ่ะ ไปดูกันเลยฮะ ว่าจะ skin มันจะสวยสมกับ ห้าร้อย คูปองไหมนะครับ ceremonial march นะครับ นั่นก็คือไอเหมือน ceremonial คือเหมือนหยานเนี่ยครับ เซตหยานนกแก้วนะ โอเค อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับ โหห้าร้อยคูปอง เอาหนักอยู่นะ เดี๋ยวผมมีคลิปรีวิวแน่นอนครับ แค้นครับ เนื่องจาก ห้าร้อย คูปองนะ ไปรับกันเลย
ฉันสร้างเองกับมือเลยนะเท่ใช่ไหมล่ะ
โอเคอันนี้ก็เป็น skin ที่เจ็ดร้อยหนึ่ง ใน ไอ ดี นะครับ skin ที่ เจ็ดร้อย คือ ไอ ดี อาญาเนาะ ลูกแก้วทองนะครับ โอเค นี่ เจ็ดร้อยหนึ่ง นะครับ อ่า ไม่มีกรอบ ไม่มีอะไรให้เลยนะครับ เหงาๆเลยนะ โอเค เราไปดูรีวิวของ เอฟเฟกต์กันเลย อ๋อเป็น skin ระดับ legend
กับมือเลยนะเท่ใช่ไหมล่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่รีบรอเลยฮะ เดี๋ยวมันต้องลง Valor Pass สักซีซั่นหนึ่ง ซึ่งคุณอาจจะรอสักเดือนสองสามสี่ สองสามสี่เดือนเดี๋ยวก็ได้ครับนะ รอได้โหสบาย จริงๆ ถ้าผมไม่เป็นยูทูบเบอร์ผมรอนะครับเนี่ย อ่า ไปดูกันเลยว่ายังไงนะครับ โอเค กดอมตะไป โอ้โห อ๋อ เป็นแบบว่าเป่าแตรนะครับ เป่าแบบทรัมเป็ตนะครับ ตัว skill ฟูซิเลตนะ ไหนขอลองกดท่าหนึ่ง อ๋อ นี่ก็จะอลังการกว่าเดิมนิดนึงหรือเปล่านะ
ยังไงก็ตาม แม็กซ์กิฟและฉัน
นี่กดวิ่ง
โจมตีเต็มกำลัง
ท่าสไลด์ครับ ท่าสไลด์ ปึ้ง
ตายซะเถอะ
เดี๋ยวจะพยายาม slow ภาพให้ดูนะครับ ยิงปืนกลครับ อ๋อ ปืนกลก็เปลี่ยนอยู่นะครับ นี่ท่าวิ่งนะครับ วิ่งครับ ตึ๊ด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 
First blood. คนแพ้ไม่มีสิทธิ์พูดอะไรทั้งนั้น
เนี่ยฮะ ก็สไลด์หลบยิงสไลด์หลบยิงครับ
ตายซะเถอะ
โอเคฮะ ก็ประมาณนี้ฮะ อ่า สำคัญสุดแล้วครับ ท่าวาร์ปมาดูซิจะมีท่าวาร์ปไหม ไม่น่ามีอะครับ นี่ก็เป็นเงาเงาไปนะครับ ท่าวาร์ปนะ โอเค ก็หมดแล้วฮะ สำหรับ skin นี้นะ ห้าร้อย กว่า เดี๋ยวดูการเดินเกมได้ แล้วก็ในเพจผมตัวล่าสุดเนี่ย
ชาร์จเต็มแล้ว
มันก็จะมีคลิปเดินเกมของ Capheny นะครับ อ๋อ อันนี้ อ๋อ มันความต่างนิดนึงคือถ้าเรากดเลเซอร์แล้วก็กด
แม็กซี่ทั้งเก่งทั้งกล้าเลยนะ
ulti มันจะ
พูดมากแล้วไม่รู้จักพอสักทีเหมือนกัน
อ๋อมันก็คือเป็นเอฟเฟกต์ของเลเซอร์ มันก็เลยดูอลังการกว่านะครับ โอเค โอเค หมดนะฮะ โอเค ไปจริงนะฮะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ไงก็ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝาก Subscribe นะครับ แล้วก็ใครที่ sub แล้วเหมือนเดิมไปทำกิจกรรมตัว Subscriber นะครับ ตอนนี้ผมจะบอกว่ามีคนลงทะเบียนแค่ สามสิบ คน โห คุณ คุณได้ สี่ ใน สามสิบ เนี่ยง่ายมาก คือสมมุติเป็น หกสิบ สี่ ใน หกสิบ ยังง่ายกว่าถูกหวย สอง ตัวอีกนะฮะ อ่า ไปกันได้ครับทุกคน ขอบคุณมากครับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ